สวัสดีค่ะ คลิปนี้อยู่กับแม่น้องซันนะคะ คลิปนี้แม่น้องซันก็จะพามาดูการทำมุกหน้าบ้านขนาด 30 ตารางเมตรนะคะ ทั้งวิธีการทำค่าวัสดุและค่าแรงเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนการทำโครงเหล็กถักค่ะ โครงเหล็กถักของเรานะคะ มีช่องระยะห่างอยู่ที่ 50 เซนติเมตรค่ะ ส่วนตัวลูกตั้งนะคะ เราจะตัดลูกตั้งความสูง 20 เซนติเมตรค่ะ ความยาวของโครงเหล็กถักนี้นะคะ ก็ยาว 5 เมตร 80 เซนติเมตรค่ะ ตัวโครงเหล็กถักและก็ตัวลูกตั้งนะคะ ใช้เหล็กขนาด 1 นิ้วคูณ 2 นิ้วค่ะ ส่วนเหล็กที่เป็นตัวทะแยงนะคะ ใช้เหล็กขนาด1คูณ1นิ้วนะคะ ระยะห่างของช่วงเสาต้นหน้าบ้านนะคะ ก็จะห่างกัน 6 เมตรค่ะ เราใส่เสาเพียง 2 ต้นนะคะ จากนั้นเราก็จะเสริมเหล็กถักแทนค่ะ ส่วนบริเวณตัวหน้าบ้านนะคะ เราก็จะทำการหาระดับและก็จะเจาะพุกฝังลงไปในเสาค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้เหล็กกล่องขนาด2คูณ4นิ้วนะคะ ยึดกับผนังบ้านค่ะ เพื่อที่จะทำการวางจันทันต่อไปนะคะ ตัวเสามุกหน้าบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะต่ำค่ะ เราก็จะทำการติดตั้งและทำองศาลาดเอียงของหลังคาได้น้อยนะคะ ความลาดเอียงที่เราจะทำนะคะ ก็จะประมาณ 5 เซนติเมตรค่ะ ความลาดเอียงความชันของหลังคานะคะ ก็ขึ้นอยู่กับ บริเวณพื้นที่หน้างานด้วยนะคะ เมื่อเราเชื่อมโครงเหล็กถักเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการเจียเก็บงานให้เรียบร้อยค่ะ มาถึงขั้นตอนการตั้งเสาด้านหน้าแล้วนะคะ เสาที่เราใช้นะคะก็จะเป็นเหล็กกล่องขนาด4คูณ4นิ้วค่ะ ความสูงของเสานะคะก็จะสูงประมาณ2เมตร30เซนติเมตรค่ะ ราคาของเหล็กกล่องขนาด4คูณ4นิ้วนะคะความหนา 1.8 มิลราคาเส้นละ 1,100 บาทค่ะ เมื่อตั้งเสาเสร็จแล้วนะคะ ก็ถึงขั้นตอนการติดตั้งโครงเหล็กถักค่ะ ปลายของเหล็กถักทั้งสองด้านนะคะ จะชนกับมุมเสาด้านในนะคะ เมื่อระดับหัวเสากับโครงเหล็กถักเสมอกันแล้วนะคะ ก็ทำการเชื่อมได้ทันทีค่ะ เชื่อมเหล็กหัวเสาฝั่งนี้ค่ะ เหล็กที่เราใช้ทำโครงหลังคานะคะ ก็จะเป็นเหล็กขนาด 1.5 มิลทั้งหมดค่ะ เมื่อเราติดตั้งโครงเหล็กถักด้านหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็ถึงขั้นตอนการวางจันทันค่ะ ความกว้างของตัวบ้านนะคะ ก็จะกว้าง 6 เมตรค่ะ เราใช้เหล็กสำหรับวางจันทันนะคะจำนวน 5 เส้นค่ะ เราจะทำการหารช่องให้ลงตัวพอดีทุกช่องนะคะ บริเวณหน้างานของเรานะคะ ก็จะมีกิ่งมะยมนะคะ ยื่นออกมาค่ะ เราก็จะทำการตัดแต่งกิ่งต้นมะยมก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำขั้นตอนต่อไปค่ะ สังเกตได้ว่าบริเวณปลายหางเหล็กนะคะ จะยื่นออกมาถนนสาธารณะแบบนี้ค่ะ เราก็จะทำการวัดระดับน้ำนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการตัดที่หลังค่ะ ในส่วนของแปช่วงบนนะคะ เจ้าของบ้านก็เลือกใช้แปสำเร็จรูปค่ะ ก็จะเป็นแป ตัวหนานะคะ ราคาต่อเส้นนะคะ อยู่ที่เส้นละ 155 บาทค่ะ ระยะห่างของช่องแปนะคะ เราทำช่องละ 60 เซนติเมตรค่ะ เราใช้แปไปทั้งหมด 9 เส้นนะคะสำหรับ พื้นที่ 30 ตารางเมตรนี้นะคะ แปสำเร็จนะคะ วิธีการติดตั้งนะคะ เราก็จะมี สกรูสำหรับยึดแปสำเร็จค่ะ เราก็จะทำการ วัดระยะนะคะ เราต้องการให้หลังคายื่นออกไปเท่าไหร่นะคะ เราก็จะ ล่นเข้ามาประมาณ 10 เซนติเมตรค่ะ ในส่วนของวัสดุที่เราซื้อมาทำโครงหลังคานะคะ ก็จะมีเหล็กกล่องขนาด4 คูณ 4 นิ้วนะคะ 1 เส้น เหล็กกล่องขนาด2 คูณ 4 นิ้ว 1 เส้น เหล็กกล่องขนาด 1 นิ้วครึ่งคูณ 3 นิ้วจำนวน 5 เส้นนะคะ แล้วก็จะมีแปลสำเร็จนะคะจำนวน 9 เส้นค่ะ ส่วนเหล็กกล่องสำหรับทำ เหล็กโครงเหล็กถักนะคะ ก็จะเป็นเหล็กขนาด 1 นิ้วคูณ 2 นิ้ว 2 เส้นนะคะ แล้วก็จะมีเหล็ก 1 นิ้วคูณ 1 นิ้วอีก 2 เส้นค่ะ และก็จะมีตัวแผ่นเพจนะคะ ที่เจาะรูแล้วขนาด6 คูณ 6 นิ้วนะคะจำนวน 2 แผ่นนะคะ ก็จะมี เหล็กเพจที่ไม่เจาะรูขนาด4 คูณ 4 นิ้วนะคะสำหรับปิดหัวเสา 2 แผ่นค่ะ ก็จะมีใบตัดและลวดเชื่อมอย่างละ1นะคะ ทั้งหมดนะคะรายการวัสดุที่เราซื้อมาสำหรับทำโครงหลังคานะคะ ใช้งบไปทั้งหมด
หาแต่ปิงปอกปิงปองเด้อวัยรุ่นนี่
8,000 บาทค่ะ เมื่อเราทำการเชื่อมโครงเหล็กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถึงขั้นตอนการมุงหลังคาค่ะ การมุงหลังคานะคะ เราจะใช้แผ่นเมทัลชีทนะคะ ของบูสโคปสีฟ้าค่ะ ความหนา 0.35 มิลนะคะ ราคาเม็ดละ 150 บาทค่ะ เฉพาะค่าแผ่นหลังคานะคะ 5,000 กว่าบาทค่ะ แล้วก็จะมีค่าครอบข้างนะคะ ครอบชนผนัง แล้วก็จะมีสกรู แล้วก็จะมีเชิงชายอีกนะคะ ชุดด้านบนนะคะ ใช้งบไปทั้งหมด 10,000 บาทค่ะ สรุปค่าวัสดุอุปกรณ์ที่ซื้อมาทำโครงหลังคามุกหน้าบ้านนี้นะคะ ขนาด 30 ตารางเมตรนะคะ ใช้งบไปทั้งหมด 18,000 บาทค่ะ ก็จะได้เหล็กกล่องความหนา 1.5 มิลนะคะ แล้วก็ได้แผ่นหลังคาความหนา 0.35 มิลค่ะ เราใช้วิธีการมุงหลังคาก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำการติดตั้งแผ่นเชิงชายค่ะ แผ่นเชิงชายของเรานะคะ ก็จะเป็นแผ่นเชิงชายหน้า 6 ค่ะ ถ้าขนาด 3 เมตรนะคะ ราคาแผ่นละ 180 บาทค่ะ ถ้าเป็นแผ่นความยาว 4 เมตรนะคะ ราคาแผ่นละ 210 บาทค่ะ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนการติดตั้งครอบข้างนะคะ ครอบข้างที่เป็นสีแบบนี้นะคะเขาก็จะขายเป็นเม็ดค่ะ ราคาเม็ดละ 120 บาทค่ะ ก็จะมีความหนา 0.35 มิลเช่นกันนะคะ สำหรับราคาค่าแรงในการตั้งเสาขึ้นโครงมุงหลังคานะคะ ก็จะมีโครงเหล็กถัก 1 ตัวนะคะ ช่างคิดค่าแรงตารางเมตรละ 200 บาทค่ะ ส่วนแผ่นด้านหน้าที่ยื่นออกไปนะคะ เนื่องจากลักษณะของหน้าบ้านนะคะ ก็จะเฉียงไปตามแนวรั้วค่ะ เราก็จะทำการตัดแต่งแผ่นที่หลังนะคะ เราจะใช้วิธีการตีเส้นเต้านะคะ จากนั้นก็จะใช้หินเจียลูกหมูนะคะ ใช้ไปสำหรับ ตัดเหล็กนะคะ เป็นใบบางค่ะ ทำการ ตัดแผ่นเมทัลชีทค่ะ สำหรับระยะเวลาการทำโครงหลังคานะคะ ไม่ถึง 3 วันก็เสร็จค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องซันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ